คลิปนี้ชวนกันมาเดินชิลๆนะครับ เดินไปถ่ายรูปไปนะครับ สะพานเขียวจากสวนลุมไปเชื่อมต่อกับสกายวอล์คของสวนป่าเบญจกิติ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง booplanet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางขึ้นสะพานเขียวที่ตรงสวนลุมพินีนะครับ ก็มีทั้งทางเดินแล้วก็สำหรับจักรยาน แต่ว่าจักรยานนี้จะต้องจูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันชัน ตรงนี้ก็จะมี เอส โอ เอส Call Point เขาเรียกว่าระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน คือเราเคยทำคลิปสองคลิปนะครับ คลิปหนึ่งก็คือมาถ่ายรูปที่สะพานเขียวว่ามันเป็นเทรนด์ที่คนนอกจากจะมาเดินหรือว่าปั่นจักรยานออกกำลังกายแล้วมันเป็นที่ถ่ายรูปที่ออกแนวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นสวนป่าเบญจกิตินะครับ ซึ่งตอนที่เราไปถ่ายอะสกายวอล์คที่จะมาเชื่อมกับสะพานเขียวยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปชมกันนะครับ ระยะทางของสะพานเขียวนี่ก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ก็จะมีเส้นแบ่งระหว่างคนเดินกับเลนจักรยานด้วยนะครับ สะพานเขียวเนี่ยมันจะมีหลายจุดที่เป็นต่างระดับนะครับ ก็จักรยานเนี่ยจะต้องจูงขึ้นจูงลงนะครับ แต่บางทีเราก็อาจจะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างประเทศนะ เขาก็ พยายามจะโชว์ท่ายากนะครับ ปีนขึ้นมาเลย ซึ่งมันก็สองอย่างนะครับ คืออย่างแรกก็คือตั้งใจแหละ challenge นะครับ ว่า จะทำได้หรือเปล่า อย่างที่สองก็คือไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมองไม่เห็นป้ายห้ามป้ายเตือนนะครับ หรือว่าความเคยชินคือบางประเทศเนี่ยเขาจะมีระบบทางจักรยานเนี่ยค่อนข้างดีปั่นไปได้ยาวตลอดนะครับ บางจุดก็เป็นสะพานอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้ตัดกับ ท้องถนนเลยนะครับ จะมีความปลอดภัยมาก ถ้าเราไปเป็นกลุ่มบางทีก็ต้องรีมายนะครับ ช่วยกันเตือนบ้าง แล้วก็ จะแบ่งนะครับ ทางขวานี่จะเป็นเลนของจักรยานนะครับ ทางซ้ายคนเดินก็ ต้องช่วยกันปฏิบัติตามนะครับ เพราะว่าตอนเย็นนี่ก็คนเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งคนถ่ายรูปคนออกกำลังกาย แล้วก็ ข้างทางนี้เราก็จะเห็นป้ายโฆษณานะครับ ขายเครื่องดื่ม ขาย ชาต่างๆ แล้วร้านนี้กลายเป็นแบบญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ก็ตามเทรนด์นะครับ ไม่รู้ยังมีแบบเช่าเสื่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้พอไปดูใกล้ๆ เขาจะมีป้ายห้ามทิ้งขยะนะครับ มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ พอดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ไม่รู้จะเอาขยะไปทิ้งตรงไหน แต่ก็อย่ามักง่ายนะครับ ทิ้งลงไปข้างล่าง ก็มีทัวร์ปั่นจักรยานนะครับ เป็นพวกฝรั่งนะครับ ก็พอเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับ เดินต่อไปก็จะเป็นจุดที่สะพานเขียวเนี่ยข้ามทางด่วนขั้นที่หนึ่งนะครับ ช่วง สุขุมวิททางขวามือก็จะไปตัดกับพระรามสี่นะครับ จะให้สังเกตโครงเหล็กสีฟ้าๆนั่นนะครับ มันจะเป็นโครงการ Linear Park นะครับ เป็นสวนขนาดเล็กที่ขนานไปกับ ทางด่วนตรงช่วงนี้นะฮะ ประมาณ สอง กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปดูกันนะครับ ซึ่งก็จะมีทางสำหรับ bike lane นะครับจักรยานแล้วก็ทางเดินออกกำลังกายด้วยเช่นกัน แล้วก็จะมาเชื่อมกับสะพานเขียวตรงนี้นะครับ ที่มีจะมีทางลาดลงไป แต่สังเกตดูนะครับว่ามันต้องลงไปข้างล่างก่อนนะครับ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไมไม่ทำไอ้ตรงสีเหลืองๆนะขึ้นมาที่นี่เลย ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสกายวอล์คของสวนป่าเบญจกิติที่มาเชื่อมกับสะพานเขียวที่เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเราจะให้ดูตรงเนี้ย ตรงที่เป็นโครงเหล็กสีฟ้าเนี่ยมันน่าจะยกข้ามข้างล่างน่าจะเป็นทางออกทางด่วนนะครับ ถ้าขับมาตามทางด่วนเนี่ยก็จะเลี้ยวตัดทางรถไฟแล้วก็วกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเขาเรียกถนนดวงวิภาใช่ไหมแล้วก็จะไปออกทางเพลินจิตนะครับ หรือว่าตรงนี้มันยกระดับเพราะว่าข้างล่างเป็นอาคารอเนกประสงค์อะไรหรือเปล่า ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว ลงไปดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ใช้ร่วมกันทั้ง ทางจักรยานแล้วก็สำหรับคนเดินออกกำลังกายนะครับ จะมองเห็นเนี่ยนะครับ เห็นไหมที่มีสีเหลืองๆเนี่ยก็ เขาจะสร้างมาเชื่อมกัน ความกว้างเนี่ยน่าจะมีประมาณสัก ห้าหก เมตรเองนะครับ จากทางรถไฟแล้วก็ตรงถนนเนี่ยนะครับ แต่ความยาวเนี่ยสองกิโลนะครับ จากด้านนู้นตรงเพลินจิตสุขุมวิทไปด้านหลังพระรามสี่นะครับ ก็ปิดรั้วอยู่นะครับสำหรับโครงการ Linear Park นะครับ เอาไว้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วเราค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ กลับขึ้นไปที่สะพานลอยสะพานเขียวนะครับ เราก็ จะข้ามไปที่สวนป่า เบญจกิติแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วสกายวอล์กยังไม่เสร็จเราต้องเดินลงไปนะครับ แล้วข้างหน้ามันก็จะเป็นสุดทางที่ไปออกซ้ายมือไปสุขุมวิทซอยสิบขวามือไปสวนเบญจกิตินะครับ แต่ว่าตอนนี้สกายวอล์กที่เชื่อม เสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับขวามือ ประตูนี้ก็จะมีเวลาเปิดปิดนะครับ เช่นเดียวกับสวนป่าเบญจกิตินะครับ ตีห้าถึงสามทุ่มนะครับ ก็ พอเข้าเขตสกายวอล์กแล้วเนี่ย จักรยานหรือว่าพวกสกูตเตอร์เนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับสกายวอล์กเนี่ยจะใช้สำหรับคนเดินอย่างเดียวก็ ถูกต้องนะครับ ถ้าใครปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าสกูตเตอร์จะต้องลงไป ตรงสะพานเขียวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเข้าด้านล่าง อย่างคลิปก่อนที่เราทำสวนป่าเบญจกิติสกายวอล์กอันนี้นะครับ พอ ช่วงเย็นๆเนี่ยคนก็จะมาทั้งถ่ายรูปนะครับ หรือว่าเดินออกกำลังกายก็เยอะทีเดียว ช่วงเย็นแดดร่มลมตกพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ก็มาถ่ายรูปเห็นวิวกรุงเทพค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แผนที่นี่ก็อาจจะ เราจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่าสะพานเนี่ยมันคดไปคดมา แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยช่วงที่มาต่อกับสวนลุมเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จนะครับ จุด เอ บี ซี ถนนข้างล่างของสวนป่าเบญจกิติเนี่ยนะครับ ก็จะแยกกันนะครับ เลนจักรยานกับ เลนคนเดินนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะเลยนะครับ ปั่นจักรยานเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็ยังแบ่งเลนเป็นแบบเร็วช้าด้วยนะครับ เพราะว่า เส้นทางจักรยานเนี่ยมี สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ทางวิ่งเนี่ย สองจุดแปด กิโล แล้วก็เส้นทางเดินชมธรรมชาติเนี่ย ห้าจุดแปด กิโล ก็ค่อนข้าง หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาออกกำลังกายหรือว่าเดินถ่ายรูปเนี่ยก็ต้อง เคารพนะครับ กฎจราจรนะ บางทีเดินเดินไปไปอยู่ในทางจักรยานบางทีเขาขับเร็วนะครับ ก็อาจจะมีดราม่าเล็กๆ ผมก็เดินชิลๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เราเดินตรงจุดไหนนะครับ จุดไหนเพิ่ง สร้างเสร็จนะครับ เพราะว่าสวนป่าเบญจกิติเนี่ยก็รวมทั้งหมดก็ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ คือจะรวมสวนเบญจกิติเก่าที่เป็นบึงน้ำ ที่อยู่ริมถนนรัชดา ด้านข้างของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะเดินมาที่สวนเบญจกิติที่เป็นสวนน้ำเพื่อจะไปออกทางถนนรัชดาไปขึ้น บี ที เอส ที่อโศก โอ้โห ก็ค่อนข้างไกลพอสมควร นี่นะครับ แล้วเราจะมองเห็น เอเปก สองศูนย์สองสอง นะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เดือนไหนนะ พฤศจิกาใช่ไหมครับ ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ